สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับอ้าวดวงการเงินในเดือนกันยาหกหกนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะอย่ารอช้านะก็มาแถลงไขกันไปนะครับเรื่องนะ เรื่องเงินเงินทองทองเขาบอกว่าแหมคุณเองเนี่ยนะ จะปิดหูปิดตาเนี่ยไม่ได้นะครับคนที่เกิดวันพฤหัสเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเผชิญปัญหานะหรือบางคนบอกแหมอาจารย์นะมันเหนื่อยนี่ขอพักหน่อยได้ไหมได้นะ คนบอกแล้วมึงมีอำนาจไหมให้กูพักนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะทำใจเย็นๆก่อนในเรื่องในเรื่องของเงินเงินทองทองเขาบอกว่าเงินเงินทองทองเนี่ยนะ มันจะ เจอเจอหนทางความสำเร็จนะครับนะไพ่เดอะสตาร์เนี่ยมันออกมาเนี่ยมันพูดถึงอะไรมันออกมาพูดถึงความสำเร็จนะสิ่งที่เราคาดหวังตั้งใจแต่แต่เขาบอกว่ากว่าจะสำเร็จเนี่ยมันช้านะไพ่ใบนี้มันออกมาเนี่ยมันพูดถึงความช้าความอืดอาดยืดยาดนะครับนะหรือว่าความเหนื่อยยากนะครับอ่ะเขาบอกว่าเรื่องการเงินเนี่ยแหมมัน แหมกว่ามันจะสำเร็จนี่คุณเองอาจจะ คิดว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดเลยวะเออมันก็จริงอะนะเออว่ากันอย่างนั้นนะครับนะไพ่ Justice นี่มันออกมามันพูดถึงอะไรเออนั่นนะดิมันพูดถึงอะไรก็บอกว่าคุณเองเนี่ยนะต้อง balance นะเออในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าในเรื่องของเงินทองเนี่ยให้ดีนะครับนะเออเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะมันมันมีเอ่อ จุดที่คุณหยุดได้อะนะเอออะไรที่คุณควบคุมได้หยุดได้นะจงทำนะอะไรที่หยุดไม่ได้นะไอ้หนี้สินบอกมันหยุดไม่ได้นะกูก็ต้องจ่ายมันนะแต่เรื่องที่ใช้เงินเนี่ยนะที่ว่ามันเกินตัวเกินเบอร์นะครับอันนี้หยุดได้ก็พึงหยุดเอาไว้ก่อนนะครับก็ได้ว่าใจเย็นๆนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายนะก็บอกว่าในเดือนนี้นะคุณเองอาจจะมีโอกาสนะจากที่ผู้ใหญ่เนี่ยคอย ช่วยเหลือแต่อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องการเงินหรอกนะมันอาจจะเป็นในเรื่องการช่วยเหลือในเรื่องของ จุดที่ทำให้คุณได้เงินดีกว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าจะบอกว่าแหมเขามาเอาเงินมาให้มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะก็จุดที่ คุณเองอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะครับนะในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะครับอ่ะ แต่มันอาจจะไม่ได้ว่าทั้งหมดนะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันผ่อนคลายได้บ้างแต่ก็ไม่ได้ว่า ทำให้ตัวเราเนี่ยปลดหนี้ปลดสินแต่เขาบอกว่ามันจะเบาแรงนะเบาแรงเบาใจนะ เจอคนให้ความ ความรู้หรือว่าการช่วยเหลือนะครับคุณเองก็จะดีขึ้นนะอย่างน้อยเนี่ยนะดีขึ้นไปครึ่งนึงนะคุณเองก็สบายใจสบายตัวไปครึ่งนึงเรื่องการเงินนะถือได้ว่าก็ยังดีนะผ่านพ้นกันไปเดือนเดือนนึงว่ากันอย่างนั้นเนาะยังไงก็ขอบคุณคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นอย่างมากนะครับนะ ก็ขอให้เฮงรวยๆเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะจ๊ะ